สวัสดีครับ มาพบกับเซลล์ต่อนะครับคูโบต้าบ้านดุงนะครับ มีรถล็อตใหม่เข้ามานะครับ คันนี้จะเป็น MU 57 ติดคีบนะครับผมเป็นมือสองเข้ามานะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 895,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองทักสอบถามได้นะครับ ค่าเงินดาวน์ก็ได้อยู่แสนกว่าบาทนะครับ ผ่อนอยู่ 6 ปีครับผมคันนี้ก็สภาพยังดีอยู่นะครับ สวยๆเลยครับผม รถปี 66 นะครับ ใช้งาน 1,000 ชั่วโมงครับผมสภาพสวยครับผม จะมีชุดคีบมีเลยถังถ่วงให้นะครับผมสภาพด้านหลังก็ยังโอเคอยู่นะครับ ยังดีอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นสภาพเดิมนะครับ ครับสภาพเดิมเพิ่งเข้ามานะครับผม MU 57ลูกค้าท่านใดที่สนใจหาเอาไว้นะครับผมเอาไว้คีบไม้คีบอ้อยนะครับ อยากได้ใหญ่ ๆ นะครับ มีเข้ามาแล้วนะครับ เป็นรถมือสองนะครับผมนี่ MU 57สภาพยังดียังสวยอยู่นะครับผม ได้อยู่140,000 บาทนะครับผมผ่อนอยู่6ปีนะครับผมผ่อน6ปี จะผ่อนงวดอยู่ประมาณอยู่ที่ประมาณ160,000กว่าบาทนะครับ งวดย่อยรายเดือนต่อเดือนเดือนละ3,000นะครับผม หรือลูกค้าอยากจะผ่อนรายเดือนก็ลองทักสอบถามรายละเอียดผมเพิ่มเติมได้นะครับ เบอร์โทร 0610231166 นะครับ หรือ ID Line 0903309708 นะครับ เซลล์ต่อคูโบต้าบ้านดุงนะครับ หรืออยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ลองทักลองโทรถามผมเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ นะครับผม เครื่องเขาก็ยังแห้งๆอยู่นะครับผมยังไม่เยิ้มนะครับ อันนี้ท่อแป๊บด้านล่างนะครับ ยังปกติอยู่เลยครับผม ชุดคีบครับผมยังไม่ร้าวนะครับ ยังดีอยู่ปากคีบก็ยังสวยๆอยู่นะครับ ปากคีบยังสวยนะครับผม รถอยู่บ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ ถ้าสนใจลองทักสอบถามได้นะครับผม เข้าใหม่